อยู่ไหนแล้วเบฟ
ไอคอนสยามค่ะ
อ้าวทำไมยังอยู่ไอคอนสยามอะไหนบอกนัดตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ตรวจที่นี่แหละ ไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลซะหน่อย
ฮะ ที่ไอคอนสยามเนี่ยนะ
และนี่ค่ะถึงแล้วชั้น 5 อาคาร ICS ตรงข้ามไอคอนสยามนะคะ เรียกว่าเดินมาห้างปุ๊บก็สามารถแวะตรวจเช็คสุขภาพได้ง่ายๆเลยค่ะ และที่นี่ก็คือ Siriraj H Solution ศูนย์สุขภาพเชิงป้องกันและบูรณาการสมดุลชีวิตโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งนับว่าเป็นมิติใหม่ของการตรวจสุขภาพที่เกิดขึ้นได้จริง นอกพื้นที่โรงพยาบาลค่ะ และตอนนี้ค่ะชนก็อยู่ที่ศูนย์ถันยรักษ์โครงการ Siriraj H Solutions นะคะเพื่อที่จะมาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมประจำปีค่ะ ซึ่งเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่ชนเลือกเดินทางมาที่นี่ก็เพราะว่าชนมั่นใจในทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่ทำให้เรามั่นใจได้นะคะ ว่าตัวผลวินิจฉัยที่เราจะได้รับนั้นมีความแม่นยำค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ที่นี่เขายังมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆอีกด้วยค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากทำการนัดหมายได้แบบไร้รอยต่อ ประหยัดเวลาการเดินทางตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่ busy ของชลลี่มากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอตาย
สวัสดีค่ะคุณชลลี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาง่ายไหมคะ
มาง่ายมากสะดวกมากค่ะ แถมมาวันเดียวนี่ครบเลยนะคะ ทั้งช้อปปิ้งซื้อของกินข้าว แล้วก็ได้มาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วย
เป็นความตั้งใจของมูลนิธิถันยรักษ์อยู่แล้วนะคะที่เราจัดตั้งศูนย์ถันยรักษ์ขึ้นมาเพื่อให้การบริการทางด้านการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งตรงจุดนี้เองก็ตรงกับความแนวคิดของโรงพยาบาลศิริราชที่ต้องการขยายการเข้าถึงในการตรวจเชิงป้องกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะโดยปกติเนี่ยศูนย์ถันยรักษ์เราก็เปิดให้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะแต่พื้นที่ตรงจุดนี้ทำให้เราขยายงานมาแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มารับบริการแล้วก็รวมถึงลดการแออัดของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบมันสะดวกจริงๆ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองเลยอะค่ะ เดินทางสะดวกประหยัดเวลาฉันว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ยวันนี้เรื่องสำคัญคือชนไม่ได้มาคนเดียวค่ะคุณหมอตาย วันนี้ชนพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์ด้วยนะคะ แล้วก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีประสบการณ์เดียวกับชนเหมือนตอนที่เราได้คุยกันเมื่อวันนั้น เพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเพิ่งจะหันมาใส่ใจในเรื่องของการคัดกรองมะเร็งเต้านมเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณคุณหมอเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ชนเกิดการตระหนักรู้เลยอยากให้คุณหมอค่ะช่วยสร้างการตระหนักรู้นะคะ ให้กับคุณผู้ชมนิดนึงว่าทำไมการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมถึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
ปัจจุบันนะคะโรคมะเร็งเต้านมค่ะเป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับหนึ่งนะคะในผู้หญิงไทยโดยที่ตัวเลขจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะคะต่อเนื่องมาเลย ซึ่งสาเหตุที่แน่ชัดของโรคมะเร็งเต้านมเรายังไม่ทราบค่ะ
อืม
เราทราบเพียงปัจจัยเสี่ยงนะคะอย่างเช่นการที่เกิดมาเป็นเพศหญิง
ค่ะ
อายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการตรวจค้นพบตั้งแต่ระยะแรกเริ่มหรือการตรวจคัดกรองนะคะ
ค่ะ ทีนี้คุณหมอมันจะมีคนที่บอกว่าไม่ตรวจไม่เจอไม่เจ็บอันนี้ยังไงคะหมอแนะนำยังไงดี
คือในความคิดของหมอนะคะ การตรวจเจอเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเรายิ่งเจอเร็วโอกาสในการรักษา
ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ในการรักษาออกมาดีนี่มันสูงนะคะ การตรวจเจอนี่เป็นสิ่งที่ดี เพิ่มคุณภาพชีวิตนะคะใน หลังการรักษาได้อย่างมากนะคะ ส่วนการเจ็บเนี่ยก็จะเป็นระยะสั้นๆนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากเทคนิคการตรวจแมมโมแกรมที่เราต้องกดบีบเต้านมนะคะ แต่ว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่ถึง1นาทีนะคะ
ค่ะ ซึ่งเรื่องความเจ็บนี้ชนอันนี้บอกในมุมส่วนตัวนะคะว่าเคยทำแล้วไม่เจ็บมันเหมือนแค่โดนกดเฉยๆ
ค่ะ
แต่ว่าชนคิดว่าถ้าเป็นพูดอย่างเดียวเนี่ยไม่เท่าตาเห็น
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมตัวเครื่องดีไหมคะ
ค่ะ ดีค่ะ
ได้ มือที่เราใช้ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณชลลี่ อันนี้เป็นเครื่องดิจิตอลแมมโมแกรมแบบ3มิตินะคะเป็นเครื่องมือตัวเดียวกันกับที่เราใช้ตรวจคนไข้ที่โรงพยาบาลศิริราชเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ โหแบบทันสมัยมากๆเลยนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนี้ว่าเครื่องสำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมไม่ได้มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรายังมีเครื่องหนึ่งนั่นก็คือ
เครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันได้ไหมคะ
ดีค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ และนี่คือห้องอัลตราซาวด์นะคะ เครื่องอัลตราซาวด์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเสริมนะคะสำหรับการตรวจคัดกรอง
ค่ะ
เพิ่มมาจากแมมโมแกรม
อืม
วัตถุประสงค์ก็คือใช้ในการแยกก้อนเนื้อแล้วก็ถุงน้ำออกจากกันนะคะ นอกจากนี้อัลตราซาวด์อาจจะยังช่วยตรวจพบก้อนเล็กๆที่เราไม่เห็นจากในภาพแมมโมแกรมได้อีกด้วยนะคะ เครื่องมือตัวนี้ไม่มีรังสีแล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ
แล้วแบบนี้เราจะต้องตรวจสม่ำเสมอแค่ไหนคะหรือว่าคุณหมอมีคำแนะนำอื่นๆไหมคะ
สำหรับการตรวจด้วยเครื่องนะคะ หมอแนะนำให้ผู้หญิงที่อายุ 35-40 ปีนะคะ เริ่มมาตรวจได้
ค่ะ
โดยระยะเวลาในการตรวจคือปีละครั้งนะคะ แต่ถ้าอายุ 20 ปีขึ้นไปทุกคนสามารถตรวจเต้านมด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการใช้วิธีตาดูมือสัมผัสค่ะ อันนี้แนะนำเดือนละหนค่ะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอต่ายมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราแล้วทำให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะฉันต้องขอตัวก่อนนะคะเพราะว่าถึงคิวแล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมแล้วแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนชุดด้วยค่ะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ก็อย่าลืมนะคะในเมื่อศูนย์ถันยรักษ์ได้ขยายพื้นที่บริการให้ผู้หญิงไทยเข้าถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้หญิงยุคใหม่กันขนาดนี้แล้วอย่าพลาดมาตรวจเป็นประจำกันนะคะ เพราะการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการค้นพบให้เร็วที่สุดค่ะ
ท่านที่สนใจสามารถจองคิวเข้ารับบริการตรวจสุขภาพเต้านมประจำปี ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จองคิวเข้ารับบริการตรวจสุขภาพเต้านมประจำปีที่ thanyarak แอปพลิเคชัน เพราะการป้องกันที่ดีที่สุด คือการค้นพบให้เร็วที่สุด